มืองยาขอบคุณมากเลยนะจ๊ะถ้าหากว่าไม่ได้เสมองยามาช่วยเอาไว้ป่านนี้กุสุมาน่ะ คงต้องโดนย่ำยีข่มเหงไปแล้วแน่ๆเลย
ไม่นึกเลยว่าจะมาเจอกุสุมา แต่ว่ารู้ไหมที่เรามาเจอตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุหรือบังเอิญ อาจจะเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสนำพาให้เรามาเจอกันตรงนี้ก็ได้
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเนี่ย
เอ้าเราอาจจะเป็นเนื้อไอ้นั่นกันไง
เนื้ออะไรฮะ
เนื้อคู่
เนื้อคู่เหรอตกใจนึกว่าเป็นเนื้องอกอะสิ
ถ้าไม่รังเกียจ เนื้องอกไม่มีหรอกรับเสมิงยาวไว้พิจารณาสักคนได้ไหม
ดูสิผู้ชายเจ้าชู้เจอกันครั้งแรกน่ะก็จะมาขอความรักกันแบบนี้
เขาเรียกว่ารักแรกพบ
และตัวเองมีลูกมีเมียหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เคย
สาบาน
สาบานเลยให้บ้านละนาดไฟไหม้ให้หมด
เชื่อได้
ถ้าเกิดไม่รังเกียจ ไปอยู่ด้วยกันไหมเดี๋ยวจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
ชวนไปอยู่ด้วยดีแหละเนี่ย
นี่เป็นคุณนายเลยนอนนับเงินอย่างเดียว
พูดจริงหรือเปล่า
นี่เป็นยอดขุนพลนะเนี่ย
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน
อย่าคิดนานนะ เดี๋ยวพาไปล่องใต้
ไปก็ได้จ้ะ
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุ้ย รักแม่แก้มยุ้ยจริงๆนะนี่ พี่ห่วงพี่ห่วงจนใจจะขาดน่ารักชะมัดแม่แฟนใครที่ที่รักคนดีจนล้น
เป็นแฟนเลยเหรอ
ดวงใจ
มีหนุ่มมากมายชายตาม น้อง
เหรอ
เนื้อเข้าของเงินทองไม่
หนุ่มที่ไหน
แต่รักที่ลวงจนใจจะขาดบอกพี่ให้ชัดว่าพี่น่ะใช่ คนรวยแค่ไหน น้องไม่ต้องการ
มีแค่ใจไหมคนดีไม่มีสาเหตุ
น้องไม่เคยปฏิเสธมอบรักนี้พี่ยาวนาน
หัวใจของพี่มอบให้คนดีด้วยความคงมั่น
พี่คงไม่ลวงใช่ไหมพี่ลวงห่วงจริงเลยนะ
พี่จะรักน้องทุกคืนทุกวัน
น้องเชื่อคำมั่นและสัญญาคนดี
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุ้ย
เรื่องนี้ใครน้อยจริงๆน้องพี่
จะรักถนอมจะยอมทุกอย่าง
จะเชื่อฟังน้องทุกคำของพี่
เพราะมอบไมตรีไม่มีเสื่อมคลาย ตัวพี่อยู่ไกลใจยังห่วงหาตัวพี่อยู่ไกลใจยังห่วงหาพี่ปรารถนา แม่สาวนุ้ย
ขอเพียงแต่พี่ทำใจยัง เพียงแต่พี่อย่าทำใจยับน้องจะรักให้ผ่านฉันลุย
พี่จะไม่ลวงไม่หลอกลอนพี่จะไม่ลวงไม่หลอกลอนพี่รักบังอ่อน แม่แก้มยุย
พี่บ่าวของฉันอย่าทำหน้ามองพี่บ่าวของฉันอย่าทำหน้ามองคนอะไร
เอารางวัล
ขอบคุณนะครับ
ลอ ลอ น่ารักเกินปุยปุย
ปากหวาน
เชื่อ
ไปอยู่ด้วยกันนะ
เลี้ยงไหวหรือเปล่า
ไว้ที่
พี่เจ้าชู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ้าชู้ไม่เป็นหรอก พี่ไม่เคยใจไม่คนดีไม่มีสาเหตุ
น้องไม่เคยปฏิเสธมอบรักนี้ที่ยาวนาน
หัวใจของพี่มอบให้คนดีด้วยความคงมั่น
พี่คงไม่ลวงใช่ไหมพี่ลวงห่วงจริงเลยนะ
พี่จะรักน้องทุกคืนทุกวัน
น้องเชื่อคำมาเลยสัญญาคนดี
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุย
รักพี่ใครเห็นนุ้ยจริงๆนะพี่
จะเลือกถนอมที่ยอมทุกอย่าง
จะเชื่อฟังคำทุกคำของพี่
เพราะมอบไมตรี ไม่มีเสื่อมคลาย
สัญญาเลยนะพี่สมัญญา
สัญญา
นะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ไปกับพี่
กราบขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไปเร็ว
ไปเข้าไปนะ
เดี๋ยวพาไปอยู่บ้านเลย